สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระสมเด็จพิมพ์9ชั้นกันนะครับ เป็นพิมพ์9ชั้นนะครับ เป็นพระพิมพ์ที่สวยนะครับและมีชั้นเยอะที่สุดเลยครับ พิมพ์9ชั้น ของกุวัดขุนอินทประมูลนะครับ จริงๆแล้ว พระ วัดดักขนนก็จะเป็นของกุ ขุนอินทประมูลทั้งนั้นเลยนะครับ เพียงแต่เขา ศึกษากันสองกลุ่มนะครับร่วมกันครับ นะครับ เป็นพิมพ์ที่สวยงามนะครับงดงามก็มี9ชั้นนะครับ นี่ครับเนื้อหามวลสารดีนะครับ สวยงามนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับเนี่ย นะครับเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อ หนึกนุ่มนะครับ เป็นเนื้อที่หนึกนุ่มนะครับเนี่ยจะมีด้านหลังนะครับจะเป็นรอยปริๆนะครับ ขออนุญาตนะครับเนี่ยจะเป็นรอยปริๆนะครับ เนี่ยเป็นพิมพ์ที่สวยงามนะครับขอบปริหมดเลยนะครับ นี่ครับ พิมพ์ที่งดงามอีกพิมพ์เลยนะครับ มวลสารมีมากมายนะครับ พระสมเด็จ นี่ครับขอบข้างนะครับ งดงามจริงๆ น่าบูชาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ นี่ครับ เป็นของล้ำค่านะครับพระสมเด็จนะครับ เป็นของล้ำค่ามากๆ นี่ครับ เป็นอีกพิมพ์ที่สวยงดงามนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆไปเจอก็อย่าให้ปล่อยผ่านหลุดมือเลยนะครับ อนาคตวันข้างหน้าแน่นอนครับสดใสนะครับ นี่ครับแขวนก็ดีนะครับพระสมเด็จ ขอบคุณครับ